สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาต่อกันที่ อี พี สองกันเนาะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเรื่องการดุลสมการรีดอก การดุลสมการรีดอกก็จะแบ่งเป็นสองอย่างคือ การดุลสมการรีดอกโดยใช้เลขออกซิเดชัน กับการดุลสมการรีดอกด้วยวิธีครึ่งปฏิกิริยา เราลองมาดูที่อันแรกก่อนเลยนะ ใช้เลขออกซิเดชันก่อนเนาะ หนึ่ง หาเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นของตัว reduce และเลขออกซิเดชันที่ลดลงของตัว oxidize ตัว reduce ก็คือปฏิกิริยาอะไรเอ่ย ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนตัว oxidize ก็คือปฏิกิริยา reduction ใช่ไหม ข้อสอง ทำเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดลงให้เท่ากัน ข้อสาม ดุลจำนวนอะตอมของธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันนั้น สี่ ดุลจำนวนอะตอมของธาตุต่างๆที่ยังไม่ได้ดุล ก็วิธีการดังนี้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนน้องๆดุลกันเนาะ เดี๋ยวน้องลองดูนะ พี่ขออนุญาตเริ่มจากข้อสี่ก่อนนะ น้องก็ดู transition นี้นะ แมงกานีส อันนี้ซัลเฟต ลบสอง แมงกานีสตรงนี้ก็เป็นบวกสอง อันนี้โพแทสเซียมหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสี่ลบแปด แมงกานีสนี่ก็จะเป็นบวกเจ็ด บวกเจ็ดมาลบสอง ขอโทษค่ะ บวกเจ็ดมาบวกสองก็จะเป็นปฏิกิริยา reduction เนาะ เพราะว่าเลขลด ผลต่างของบวกเจ็ดไปบวกสองก็คือห้า น้องก็ลองมาดูต่อ N ไนโตรเจน โพแทสเซียมหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสองลบสี่ ไนโตรเจนตรงนี้ก็จะเป็นบวกสาม ไนโตรเจนด้านหลังก็โพแทสเซียมหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสามเป็นลบหก ไนโตรเจนก็จะเป็นบวกห้า บวกสามไปบวกห้า ก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเนาะ จากบวกสามไปบวกห้าก็จะมีผลต่างคือสองนะ แล้วน้องก็ดูว่าห้ากับสองเนี่ย จะต้องถ่ายโอนอิเล็กตรอนให้เท่าไหร่ ก็คือทำให้มันเป็นถ่ายโอนอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเนาะ อันนี้น้องก็คูณสอง อันนี้น้องก็คูณห้า มันก็ดูตามเส้นคูณสอง อันนี้ก็เติมสอง อันนี้ก็เติมห้า พี่ขออนุญาตลบนี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวมัน เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันงง พอเราได้อย่างนี้แล้วนะ เราก็ดุลตัวที่เหลือเนาะ เริ่มจากดุลโพแทสเซียม เพราะว่าด้านหน้ามีโพแทสเซียมครบแล้ว ด้านหน้านี้มีโพแทสเซียมสองบวกห้ามีทั้งหมดเจ็ด ด้านหลังก็ต้องมีโพแทสเซียมทั้งหมดเจ็ด เรามีทั้งหมดห้าแล้ว นี่นี้มีสอง ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง ต่อไปก็ดุลซัลเฟตนะคะ เพราะว่าด้านหลังมีซัลเฟตสองกับซัลเฟตหนึ่งก็เป็นซัลเฟตทั้งหมดสาม ด้านหน้าก็ต้องมีซัลเฟตสามก็เติมสามไปด้านหน้า ตัวสุดท้ายก็ดุลน้ำเนาะ น้ำก็ไฮโดรเจนด้านหน้ามีทั้งหมดหก ไฮโดรเจนด้านหลังก็ต้องมีหก เรามีไฮโดรเจนหก เราก็เติมสามไปตรงนี้ สามคูณสองก็จะได้หก ทีนี้เราก็จะดุลเสร็จแล้วเนาะ ส่วนน้องแบบไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองดุลถูกหรือเปล่า น้องก็ลองเช็คจากตัวที่เรายังลองไม่ได้คิดเลยก็ได้ อย่างเช่นออกซิเจนเนาะในข้อนี้ ออกซิเจนตรงนี้สองคูณสี่เป็นแปด นี่ออกซิเจนห้าคูณสองเป็นสิบ นี่เป็นซัลเฟตเนาะ เราไม่ต้องใช้เป็นดูเป็นออกซิเจนดูเป็นซัลเฟตไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะได้แบบประหยัดเวลาคิด นี่ออกซิเจนก็จะได้สิบแปด แล้วฝั่งขวาล่ะ ออกซิเจนสาม ออกซิเจนห้าคูณสามเป็นสิบห้า ก็ได้สิบแปด อ่า ออกซิเจนก็เท่ากัน ก็แปลว่าข้อนี้เราดุลถูกแล้วเนาะ เป็นวิทยารีดอกถูกแล้ว ก็ประมาณนี้นะ ข้อแรก เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อต่อไปเลยเนาะ ข้อต่อไป อ่ะ ขออนุญาตทำข้อสามต่อนะ ข้อสาม แมงกานีส ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสองเป็นลบสี่ แมงกานีสก็จะเป็นบวกสี่ อันนี้เป็นซัลเฟต ซัลเฟตประจุทั้งหมดลบสอง แมงกานีสก็เป็นบวกสอง นี่ก็เป็นปฏิกิริยารีดักชันเลขลดผลต่างก็บวกสี่ไปบวกสองก็คือสอง ต่อไป นี่โบรมีน โพแทสเซียมหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง โบรมีนตรงนี้ก็จะเป็นลบหนึ่ง ส่วนโบรมีนตรงนี้จะเป็นธาตุอิสระ เราก็ใช้เป็นศูนย์ อ่า ลบหนึ่งไปศูนย์เท่าไหร่ หนึ่งเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยน้องระวังนะ ตรงเนี้ยมันห้อยสองไว้ด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมสองตรงนี้ด้านหน้านี้ด้วย แล้วก็คูณสองตรงนี้ เบ็ดเสร็จตรงนี้ก็จะได้เป็นสอง ระวังนะ ตรงนี้เราจะต้องถ่ายโอนเท่าไหร่ สองกับสองก็ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่สองเนาะ ก็นี่ก็คูณหนึ่งคูณหนึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง จริงๆน้องไม่ต้องเขียนหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าพี่จะเขียนเอาไว้เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราดุลเอาไว้แล้วน้องจะได้ไม่งง อันนี้ก็คูณหนึ่ง ก็รวบไปสองเลยเนาะ นี่เขียนให้ดู ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง อ่า แล้วก็มาดุลตัวที่เหลือ แล้วก็ดูโพแทสเซียม ด้านหน้าโพแทสเซียมมีแล้วสอง อ่า ด้านหลังก็ต้องมีสองเหมือนกัน ตรงนี้ก็เติมเป็นหนึ่ง ตรงนี้ ซัลเฟตมีทั้งหมด สอง ด้านหน้าก็ต้องมีสอง ก็เติมสองตรงนี้ แล้วก็ น้ำก็ดู ไฮโดรเจนเนาะ ไฮโดรเจนสองคูณสองเนี่ย ด้านหน้าไฮโดรเจนเป็นสี่ ด้านหลังก็ต้องไฮโดรเจนเป็นสี่ ก็เติมสองไป อ่า น้องก็ลองเช็คน้องว่าถูกหรือเปล่า น้องก็ลองดูจากออกซิเจนว่ามันเท่ากันไหมทั้งสองฝั่ง ออกซิเจนนี้สอง อ่า มีแค่สอง เราไม่ต้องดูซัลเฟตเนาะ จะได้ประหยัดเวลาคิด นี่ก็สอง อ้าว เท่ากันแล้ว สอง สอง ออกซิเจนเท่ากัน ข้อนี้ก็ดุลถูกแล้วเนาะ เราก็มาดูที่ข้อต่อไป อ่า ข้อที่ นี่ ขอมาทำข้อที่สองก่อนเนาะ ข้อที่สอง อาร์เซนิก ออกซิเจน หมู่หก ลบสองคูณสามเป็นลบหก นี่ก็เป็นบวกหกหารสอง อาร์เซนิกตัวนี้ก็จะเป็นบวกสาม อีกอันหนึ่ง ไฮโดรเจนหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง มีสามตัวเป็นบวกสาม ออกซิเจนหมู่หก ลบสองคูณสี่เป็นลบแปด อาร์เซนิกตัวนี้ก็จะเป็นบวกห้า ขอลบออกหน่อยนะ ก็ตรงนี้บวกสามเป็นบวกห้าก็เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเนาะ ผลต่างก็จะเป็นสอง อุ้ย อย่างนี้วงนี้เลยไม่ได้นะ น้องต้องทำต่อ ก็คือตรงนี้เห็นไหม ระวังนะเนี่ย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  ขอไฮไลท์หน่อย ตรงนี้เป็นสอง เพราะฉะนั้น น้องต้องคูณสอง กับสี่ แล้วก็เติมสองด้านหน้านี้ด้วย ดูนั้นต่อไป ไนโตรเจน ไนโตรเจน หมู่ โอ หมู่หก ลบสองคูณสาม เป็นลบหก นี่มีลบ ก็จะเป็นบวกห้า ไนโตรเจน ออกซิเจนตรงนี้เป็นลบสอง ไนโตรเจนก็จะเป็นบวกสอง อ่า อันนี้มา ก็จะเป็นปฏิกิริยา reduction เนาะ เพราะเลขลดก็มีต่างกันอยู่ทั้งหมดสาม นี่เราต้องถ่ายโอนที่เท่าไหร่คะ สี่กับสาม ก็ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่สิบสองเนาะ นี่ก็คูณสาม นี่สามคูณสองตัวนี้ก็รวบเป็นหกเลยนะ นี่ก็ คูณสอง ไม่ใช่สิ พี่ขอโทษ คูณสี่เนาะ เพราะว่าเราต้องถ่ายเทอิเล็กตรอนไปที่สิบสอง สี่ สี่ อ่า แล้วก็มาดุลน้ำกันเนาะ O ด้านหลังมีทั้งหมดหกคูณสี่ ยี่สิบสี่ แล้ว O ตรงสี่นี้สี่ มี O ทั้งหมดยี่สิบแปดตัว ด้านหน้าก็ต้องมียี่สิบแปดตัว O ตรงนี้สามคูณสามเป็นเก้า แล้วก็มีสี่คูณสามตรงนี้เป็นสิบสอง มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะอีกเจ็ดตัว ตรงนี้ก็ O อีกเจ็ดตัว เติมไปเลย นี้ไฮโดรเจนเนาะ ด้านหลังไฮโดรเจนทั้งหมดสิบแปด ด้านหน้ามีทั้งหมดเจ็ดคูณสองมีทั้งหมดสิบสี่แล้ว ก็ไฮโดรเจนตรงนี้ก็เป็นอีกสี่อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็มาดูข้อที่หนึ่งต่อเลยเนาะ อันนี้น้องระวังเลยนะ ถ้าน้องเห็นมันแบบเหมือนกันอย่างนี้นะ ให้น้องระวังไว้เลยว่ามันอาจจะเป็นตัวเนี้ยตัวเดียวที่มีทั้งเลขออกซิเดชันเป็นค่า
เพิ่มขึ้นและลดลง
กระทำกับธาตุเดิมนะคะ น้องก็ให้น้องทำแบบนี้นะ ให้น้องเขียนธาตุตัวนี้ซ้ำไปอีกรอบนึง น้องก็คิด ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสามเป็นลบหก โพแทสเซียมหมู่หนึ่งเป็นบวกหนึ่ง อันนี้ก็จะได้เป็นบวกห้า นี่ก็บวกห้าเหมือนกันเนาะ เพราะตัวเดียวกัน นี่ก็ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสี่ลบแปดไนโตรเจนบวกหนึ่ง นี่ก็จะเป็นบวกเจ็ด ส่วนด้านหลังออกซิเจนลบสองคูณสองลบสี่ คลอรีนก็เป็นบวกสี่ ก็จับคู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็บวกห้าไปบวกเจ็ดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเนาะ ก็มีผลต่างเป็นสอง งานหนึ่งก็บวกห้าไปบวกสี่มีปฏิกิริยารีดักชัน เพราะเลขลด ก็มีผลต่างเป็นหนึ่ง น้องต้องถ่ายโอนที่เท่าไหร่คะ สองกับหนึ่ง ก็ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่สองเนาะ สอง มันก็เติมไป R คูณหนึ่ง คูณหนึ่ง คูณสอง สอง สอง แล้วน้องก็ดุลตัวที่เหลือต่อนะ นี่ดูโพแทสเซียมก่อนด้านหน้ามีโพแทสเซียมสองกับหนึ่ง มีโพแทสเซียมทั้งหมดสาม ด้านหลังก็ต้องมีสาม ก็เขียนไปเลยสาม ก็ต่อไปดูที่ซัลเฟตเนาะ ซัลเฟตด้านหลังมีทั้งหมดสาม ด้านหน้าก็ต้องมีซัลเฟตทั้งหมดสามตัวเหมือนกัน อ่า แล้วก็เหลือน้ำเนาะ น้ำไฮโดรเจนด้านหน้ามีทั้งหมดหกตัว ด้านหลังก็ต้องมีหกตัว เรามีไปแล้วสาม ก็บวกหนึ่งตรงนี้ก็เป็นสี่ ก็คือไฮโดรเจนอีกสองใช่ไหม อ่า ตรงนี้ห้อยสองแล้ว แล้วก็เขียนตรงนี้เป็นหนึ่ง อ่า วันนี้นะ น้องก็พอน้องทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะ ให้น้องรวม ขอเปลี่ยนสีหน่อย ให้น้องรวมอย่างนี้ ให้เป็น สาม เค ซี แอล โอ สาม อย่างนี้เลย นี่ แล้วน้องก็ลองเช็คดูนะว่ามันดุลถูกหรือเปล่า เรายังไม่ได้คิดออกซิเจนเนาะ ก็ลองคิดออกซิเจนดู สามคูณสามเป็นเก้า แล้วออกซิเจนด้านหลังล่ะ นี้มีหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ ก็ออกซิเจนตรงนี้ สองคูณสองเป็นสี่ แล้วออกซิเจนด้านหลังอีกหนึ่ง นี่ก็เก้าเท่ากัน ข้อนี้เราก็ดุลสมการถูกแล้วนะ ตอบเท่านี้เลย เดี๋ยวพี่ให้เวลาน้องจดแป๊บนึงเนาะ เป็นไงยากไหมคะน้องๆ สำหรับพี่พี่ว่าเรื่องนี้นี่ยากที่สุดในเรื่องไฟฟ้าเคมีแล้วนะคะสำหรับพี่ พี่ว่าถ้าน้องๆผ่านเรื่องนี้ไปได้น้องก็สบายแล้วนะ สู้ๆน้อง พี่เชื่อว่าน้องทำได้ อ่า พี่ขอไปทำแบบฝึกหัดเลยนะ ใครที่ยังจดไม่เสร็จก็กด pause เลยนะคะ อ่า เราขอข้ามมาทำที่แบบฝึกหัดข้อที่หก นี่ อันนี้ข้อสอบสามัญปีห้าแปดนะ พิจารณาปฏิกิริยารีดอกต่อไปนี้ ข้อใดเป็นจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายโอนปฏิกิริยา นี่นะ มันก็ดูแมงกานีสตรงนี้ ออกซิเจนหมู่หกลบสองคูณสี่เป็นลบแปด ตรงนี้มีลบก็แมงกานีสก็จะเป็นบวกเจ็ด นี่ก็จะเป็นแมงกานีสบวกสอง นี่ก็มีผลต่าง
ลดลง
ห้า แล้วก็นี่ซิงค์ ซิงค์นี่เป็นธาตุอิสระใช่ไหม ก็มีค่าเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ นี่ก็จะเป็นบวกสอง อ่า นี่ก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ก็มีผลต่างเป็นสองเนาะ ห้ากับสองถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่เท่าไหร่คะ ก็ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่ สิบ เนาะ นี่แค่นี้เอง น้องก็ตอบไปเลยว่าตอบ สิบ ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่ สิบ นะคะ ข้อนี้ แค่นี้เอง ง่ายๆเลย เราลองมาดูที่ข้อต่อไปนะ มาที่ข้อสาม พี่ขออนุญาตย้อนนิดนึง มาที่ข้อสาม อืม เมื่อดุลสมการรีดอกนี้แล้วจะได้ค่า A และ C เป็นเท่าใดตามลำดับ นี้ข้อสอบสามัญปี ห้าห้า นะ A และ C โอเค แล้วก็โครเมียมตรงนี้นะ ออกซิเจนหมู่หก ลบสองคูณสามเป็นลบหก โครเมียมก็เป็นบวกหก ด้านหลังนี้เป็นซัลเฟต ซัลเฟตลบสอง มีทั้งหมดสามก็เป็นลบหก บวกหกหารสอง ตรงนี้โครเมียมก็จะเป็นบวกสาม นี่ก็ต่างกันทั้งหมดสามเนาะ แต่ตรงนี้แน่ ตรงนี้มีสองค่ะ เราก็ต้องคูณสอง แล้วก็เติมสองไว้หน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหก อ่า หน่วยตัวหนึ่ง คาร์บอน หน้าออกซิเจนลบสอง ไฮโดรเจนหมู่หนึ่งบวกแปด นี้ก็จะเป็นลบหก มีทั้งหมดสามก็หารสามเป็นลบสอง นี้ก็ออกซิเจนลบสอง ไฮโดรเจนบวกหก นี่ก็ต้องเป็นลบสี่ มีทั้งหมดสามก็หารสามก็เป็นลบสี่ส่วนสาม นี่ก็เป็นวิทยาออกซิเดชันเนาะ น้องก็ อันนี้มันมันติดลบสองเนาะ อีกอันหนึ่งมันติดลบหนึ่งกว่าๆ ถ้าน้องไม่รู้ว่าเราจะหาผลต่างยังไง ให้น้องเอาตัวมากลบตัวน้อยนะคะ เอติดลบหนึ่งจุดกว่านี้ก็จะมากกว่าติดลบสองเนาะ แล้วก็เอาลบสี่ส่วนสามมาลบกับลบสอง แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีห้อยสามนะคะ น้องก็เลยต้องคูณสาม แล้วน้องก็คิดมา ลบสี่ส่วนสามบวกสองคูณสาม ทำในวงเล็บก่อนเนาะ สามกับลบสี่ ตรงนี้เป็นสามคูณสองเป็นหก ก็เป็นสองส่วนสามคูณสามตัดออกเป็นสอง ฉะนั้นถ่ายโอนอิเล็กตรอนหกกับสองก็ถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่หกนะคะ นี่ นี่ก็คูณหนึ่ง อันนี้น้องก็รวบไปเลยก็ได้ ว่าสอง นี่ก็หนึ่ง นี่ก็ สาม เนาะให้มันเป็นถ่ายโอนเท่ากับหก น้องก็ลองมาดู A นะคะ A เราก็ได้แล้วเนาะ A คือสามแน่ข้อไหนไม่ใช่ A ไม่ใช่สามก็ตัดออกนะคะ ก็ก็ถามไปต่อเนาะหา C เหรอเรายังไม่ได้คิด C เราก็ลองมาดู C กันนะ นี่ C อันนี้โอ้โหพี่ขอลบหน่อยนะเดี๋ยวมันงงดูยากมากเลย นี่นี่มีซัลเฟตทั้งหมดสามด้านหน้าเราก็ต้องมีซัลเฟตทั้งหมดสามเพราะฉะนั้น C เราก็ตอบสามเลยตอบข้อสามนะ เรียบร้อย ตอนสอบน้องก็ไม่ต้องคิดค่าตัวนี้นะ ก็ข้ามไปทำข้อต่อไปได้เลย จะได้ไม่เสียเวลา แต่ก็เดี๋ยวพี่จะดุลให้มันหมดเลยเนาะ นี่ก็น้ำนะ ด้านหน้ามี H ทั้งหมด ยี่สิบสี่ บวกกับ หก เป็นสามสิบ ด้านหลัง สิบแปด ตรงนี้ก็ต้องมีเป็นเท่าไหร่นะ สิบสอง เนาะ ให้มันได้สามสิบ เพราะฉะนั้นตรง x ตรงนี้ก็ต้องเป็นหก นี่นะ ก็มาดูที่ข้อสี่ต่อเลยเนาะเมื่อดุลสมการรีดอกต่อไปนี้ สัมประสิทธิ์ A B C D E และ F มีค่าเท่าไหร่ สามัญปีหกหนึ่ง อันนี้ก็คือเราจะหาเลขดุลด้านหน้าพวกนี้เนาะ โอ้ ข้อนี้เล่นถามซะแบบทุกอันเลยเนาะ ข้อเมื่อกี้ยังใจดีถามแค่สองอัน อ่า ไม่เป็นไรค่ะ น้องก็มาทำเนาะ โครเมียม โครเมียม อันนี้ออกซิเจนหมู่หกลบสอง ลบสองคูณเจ็ดเป็นลบสิบสี่ ลบสิบสี่ ตรงนี้มีสองลบ อันนี้ก็จะเป็นบวกสิบสอง โครเมียมหารสอง ตรงนี้ก็จะเป็นบวกหก อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมบวกสาม อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยา รีดักชันเนาะ เพราะเลขลดผลต่างตรงนี้ก็สาม แต่ว่าตรงนี้มีสอง ก็คูณสองตรงนี้ไป นี่ก็เติมสองด้านหน้า ตรงนี้ก็เป็นหก ก็ขอลบนี่หน่อยนะ จะได้ไม่เกะกะ ข้อต่อไปเนาะ คาร์บอน อันนี้ไฮโดรเจนทั้งหมดสี่เนาะ บวกสี่ ออกซิเจนทั้งหมดลบสอง อันนี้คาร์บอนนี้ก็จะเป็นลบสอง ด้านหลังออกซิเจนลบสอง ไฮโดรเจนบวกสอง อันนี้คาร์บอนก็เป็นศูนย์ นี่ ลบสองไปศูนย์นะ ก็ผลต่างก็เป็นสองเนาะ หกกับสองถ่ายโอนอิเล็กตรอนที่เท่าไหร่ดีคะ ที่หกเนาะ นี่ก็คูณหนึ่ง ชึบ คูณหนึ่ง ก็เขียนรวดไปเลยเนาะ ข้อสอง จริงน้องก็ไม่เขียนก็ได้นะ พี่แค่กลัวน้องงงก็เลยเขียนให้ดู แล้วก็สองนี้หายโอนี่หกก็คูณสาม สาม สาม อ่ะดูข้อ A เป็นสาม ข้อไหนไม่ใช่สามตัดออก ข้อ B ข้อไหนไม่ใช่หนึ่ง โอ้โห หนึ่งทุกข้อเลย ข้อ D สาม โอ้ สามทุกข้อ E สองทุกข้อ โอ้โห น้อง ข้อนี้ช้อยใจร้ายมาก โอ้โห ไม่ ให้เราตัดได้แค่สองข้อเองอะ ไม่เป็นไรนะคะน้อง เราก็มาทำต่อเลยเนาะ น้องก็ นี่ เอ่อ ลองจากน้ำก่อนแล้วกันนะ นั่นน่า ออกซิเจน ทั้งหมด สาม บวกกับเจ็ด ออกซิเจนเป็นสิบ อันนี้เป็นสาม ก็คือบวกไปอีกเจ็ดใช่ไหม ก็จะได้เป็นสิบ อ่ะ ข้อ F หน่อยเจ็ด อุ้ย ข้อเดียวเลย ตอบข้อสองเลย แน่ ได้ละ ตอนสอบน้องก็ตอบเลยเนาะ แล้วก็ไปทำข้อต่อไป จะได้มีเวลาไปทำข้ออื่นนะคะ นี่ก็พี่ก็ดุลให้หมดเลยเนาะ เหลืออีกอันหนึ่ง ไฮโดรเจนด้านหลัง นี่เป็นหก และอันนี้ก็สิบสี่ ก็เป็นยี่สิบ ไฮโดรเจนนี้เป็นสี่คูณสาม สิบสอง นี่ก็จะเป็นแปด นะ เหนื่อยหรือยังกันคะน้องๆ พี่ว่าน่าจะเหนื่อยแล้วเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็จะแอบงงๆหน่อย เอาไว้การดุลครึ่งปฏิกิริยาเอาไว้ขึ้นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ น้องๆเขาจะได้พักผ่อนนะ ไปแล้วนะคะน้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ